สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการใช้คำสั่ง Classic Tween นะคะในการที่จะทำก้อนเมฆให้เคลื่อนไหวแล้วก็คำสั่ง Shape Tween นะคะในการที่จะทำพระจันทร์เสี้ยวให้เป็นพระจันทร์เต็มดวงแล้วก็ คำสั่ง Break Apart นะคะในการที่จะทำข้อความให้แยกออกจากกันค่ะแล้วก็มาดูวิธีกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะเราก็จะไปที่ Insert จากนั้นนะคะก็จะมาที่ New Symbol นะคะ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะคะ name นะคะ ก็เป็นชื่อคำว่าเมฆนะคะ ก็กด movie clip นะคะ จากนั้นก็จะกดเป็น play จากนั้นนะคะก็จะมาที่ bar นะคะ ก็มาเลือกสีก่อนนะคะ ก็จะปรับเป็นสีขาวนะคะแล้วก็ connect ก็ มาที่ลูกศรนะคะ ค่ะเมื่อเราได้ก้อนเมฆเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมา ที่ ไทม์ไลน์นะคะ กดไปที่เฟรมที่ 90 นะคะ ก็จะทำเป็น 3 วินาทีนะคะ จากนั้นนะคะก็กดเป็นคำว่า insert keyframe นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะลากก้อนเมฆของเราจากซ้ายให้ไปข้างนะคะ เมื่อ ลากไปเสร็จแล้วนะคะก็จะมาที่ไทม์ไลน์เหมือนเดิมนะคะ กดตรงไหนก็ได้ค่ะ แล้วก็กดคำว่า insert keyframe นะคะ insert frame นะคะ กดคำว่า create classic tween นะคะ ค่ะแล้วก็กดดูนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะกดไป ที่ลูกศรย้อนกลับนะคะ จากนั้นก็ลากก้อนเมฆของเรานะคะ ตรงคำว่า name นะคะ โอเค ต่อมานะคะก็จะไปทำพระจันทร์เสี้ยวกันนะคะโดยใช้คำสั่ง Shape Tween นะคะ กดคำว่า insert นะคะ แล้วก็ new symbol แล้วก็พิมพ์คำว่าพระจันทร์นะคะ แล้วก็เลือก โอเค เราก็มาพระจันทร์ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็รูปทรงเดิมนะคะก็ insert symbol แล้วก็เป็นวงกลมแบบนี้ เมื่อเราได้วงกลมแบบนี้แล้ว เราก็ เอาเส้นตรงนี้นะคะ เราก็จะผ่าครึ่งนะคะเป็นวงกลมที่เราพระจันทร์เสี้ยว ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเราก็จะแยกออกไปนะคะ เราไม่ต้องการน้องนะคะ เราก็จะกดออก จากนั้นนะคะก็ลบเส้นของเราออกค่ะ เพราะเราไม่ต้องการ จากนั้นนะคะนำลูกศรมาไว้ตรงนี้นะคะ ก็ดึงเข้ามาให้เป็นรูปทรงพระจันทร์เสี้ยว ค่ะ เมื่อเราได้พระจันทร์เสี้ยวแล้วนะคะ เราก็จะไปที่ไทม์ไลน์นะคะ แล้วก็กดเฟรมที่ 90 ค่ะ แล้วกด insert keyframe นะคะ จากนั้นนะคะก็จะลบพระจันทร์เสี้ยว ออกนะคะ แล้วก็ทำพระจันทร์เต็มดวงนะคะ เพื่อที่จะทำให้พระจันทร์เสี้ยวให้เป็นพระจันทร์เต็มดวง แล้วก็กดตรงนี้นะคะ เพื่อดู ว่าเราทำพระจันทร์เต็มดวงให้ไม่เคลื่อนที่จากอันเดิมนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเราได้พระจันทร์เต็มดวงแล้วนะคะ เราก็มากดที่ไทม์ไลน์เหมือนเดิมนะคะ กดตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วกดคำว่า cut create shape tween นะคะ ค่ะ แล้วกดดูว่าน้องเป็นพระจันทร์เต็มดวงหรือเปล่า ค่ะ จากนั้นเราก็กดย้อนกลับนะคะ เราก็ลากพระจันทร์โอเคนะคะ Break Apart Adobe Animate นะคะ ค่ะเราก็กด Ctrl Enter นะคะเพื่อดูว่ามันเป็นการแจ้งเตือนตัวที่เราต้องการ ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะมาทำ Break Apart นะคะแล้วก็ให้มันเป็นข้อความนะคะ เราก็ไปที่ Insert เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าข้อความนะคะ แล้วก็กดโอเคนะคะ จากนั้นเราก็มาตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกสีได้ตามใจชอบเลยค่ะ เราก็จะมาพิมพ์ข้อความ เมื่อเราได้ข้อความแล้วนะคะ เราก็จะมา แยกข้อความนะคะให้ ออกเป็นในแต่ละตัวนะคะก็กดไปที่ Ctrl V นะคะ เพื่อลบตรงนี้ จากนั้นนะคะเราก็ได้ แล้วก็ไปที่ แล้วกดไปที่ Distribute to Layer นะคะ จากนั้นนะคะ อักษรของเราเขาก็จะแบ่งเป็น layer layer มาให้ค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็มาที่ timeline เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลือกไปที่เฟรมที่ 90 ค่ะ เราจะคลุมดำไปทุกเฟรมเลยนะคะ ทุก layer เพื่อที่จะ เป็นความรวดเร็วนะคะ กด insert keyframe นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาแยกตัวอักษรออกจากกัน แล้วก็ แยกไปในแต่ละมุมแต่ละมุมนะคะ เมื่อเราแยกตัวอักษรเสร็จแล้วนะคะ เราอยากทำให้ตัวอักษรหมุนนะคะ เราไปที่ ตรงนี้นะคะ ต้องหายตรงนี้ ก็ไม่เป็นไร ก็ ต้องกด insert อะไรไหมเนี่ย
Create Classic Tween
ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มากดที่เฟรมไหนก็ได้นะคะ แล้วกด create classic tween นะคะ แล้วก็มากดดูนะคะ เมื่อเราได้แล้วนะคะเราก็กดย้อนกลับไปหน้าแรกใหม่ เราก็ไปที่ทางนี้ แล้วก็ลากข้อความ มาไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็กด Ctrl Enter นะคะ เพื่อดู ผลงานของเรา หลังจากนั้นนะคะเราก็ส่งไป